ไอดีนี้ยังไงเนาะ น่าจะใส่ๆไอดีหน้าใหม่ น่าจะพอมีตัวดีๆแต่เล่นทีหลังเขา อ่านี่ใช่ เนี่ยมีตัวเยอะอยู่แต่ไม่ว่างทำ ติดตรงนี้ ก็อาจจะดันขึ้นได้นะเพราะถือว่าครบอยู่แหละ ตัวชนมีครบเลยตัวชนครบ แนวหลังมี อ่ะไปดูโคลโบดิมีเท่าไหร่ เออใช่อันนี้ไอดีที่ ครบเซตครับ ลูเดียสครบเซต นักปั่นมาด้วย ไอดีหลักเขาโหดแล้วงานนั้นนาทีนั้น ไอดีนี้ก็เลย ยาวเลย แต่ก็ถือว่าครบเซต น่าจะเล่นทีหลังคริสต์มาส แต่เปิดได้ไม่เยอะเนี่ยนะน่าจะแค่ สามพัน มาโอเคครับไม่มีคริสต์มาสสักชิ้นครับ เปิดลองเลทแบบสบายใจ <laughs> ไม่มีคริสต์มาสเล่นยังไงวะเนี่ย ล็อกมาสีทอง อุปกรณ์ก็เหมือนแบบใช้กันไม่กี่ชิ้นแล้วนะ ซ้ำๆกันแล้ว เปิดคุณกินไปยังวะอ๋อไอดีนี้ตัวชมมันเยอะนะคุณกินก็ไม่ต้อง เมื่อคุณกินไม่ต้องตัวอื่นก็ไม่ต้องตามๆไปด้วยกันเหมือนกัน โอเค คริสต์มาสครับ โอเคกระดิ่งมา มันได้แต้มไปเปิดกบด้วยนี่หว่า ต้อง สามพัน ครั้ง สิบห้ารอบโอ้ใครจะไปจำได้ กดกดไปแล้วกัน โอ้โห เล็งก็ไม่ได้ครับไวมากเลย เป้าหมายก็ลุ้นแปดดาวครับไอดีนี้ ยังมีหวัง เปิดตัวบินด้วยด้วยไหมนะ ไม่แสงมืดเดือนหน้าเดี๋ยว แสงมืดกลายเป็น ของสำหรับ สายงบน้อยแล้ว กระดิ่งมาบ่อยเหมือนกัน แหม่กระดิ่งกับอาวุธ เราต้องเปิดยังไงวะ คิดไม่ออกเหมือนกัน เปอร์เซ็นต์มันน้อยครับ โอ้โห สองจุดหก สองจุดแปด คูณหกเข้าไปเท่าไหร่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดแร่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โลภมา อยากให้มันแบบใกล้ สามสิบ ซะหน่อย ไปไปสุ่มเองได้ครับ ออกเยอะอยู่ จุดนี้ไม่ค่อยได้เปิด แต่ยังไม่หลุดเจ็ดดาว อันนี้ไงมาแล้ว เฮ้ย ใช่ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้ว ต้องลุยแล้ว กดผิดกดถูกแล้ว นี่ไง สองอันเลย ดูเองนะได้อะไร ดูเองนะ รีบรีบ โดนให้น้อยมากธนู หมดรอบ พักแป๊บ ผมไม่ได้อยู่นะ วิธีเนี่ย ว่ามันถึงเวลาออกแล้วมั่ง มา มารัวๆ ต้องรีบรัว ช่วงไม่ออกก็ช้าๆ เล็งไป ไม่ต้องรีบ ไม่ได้ทำคลิปก็ไม่ต้องรีบ แต่คนดูก็น่าจะรำคาญ เล่นตัวอะไรนักหนา คนรอเลิกเว้ย อย่างเงี้ย เออ สองชิ้นก็ไม่พอ ต้องสักสามชิ้นผมว่าน่าจะเรทดี ถุงมือ เยอะอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย ออกเยอะนะ เอาสักหน่อยแล้วกัน แถม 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 กระดิ่ง โอ้ เยอะเหมือนกันนะ ของ ของแปลกตาเยอะอยู่ กระดิ่งออกเยอะครับ ถือว่าเข้า เข้าเป้า ถึงครั้งหรือยังเอ่ย ออกอีกแล้ว โอ้ย โอ้ แต่เปอร์เซ็นต์น้อย เออ ไม่เป็นไร ใช้ใช้ไป ครบหรือยังเอ่ย สามครั้ง โอเค ตกใจคิดว่าอีก อีกเยอะ <laughs> เริ่มขี้เกียจ โอเคก็สบายใจได้งี้ ไอ ดี หลักๆก็ ไอ ดี เด็กๆจะได้ลองชุดใหญ่กัน เจ็ดพันไหม เล็งมานานแล้วไง ที่แรกจะไปแนวอื่น เอาออกเว้ย เฮ้ย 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 เรีบ เรีบ รีบ รีบ ไม่ออกรอบนี้ก็รอบหน้า โอเคครับ ก็ตามเป้าแล้วนะ เอาไม่ครบอีกเหรอ ออกแนวขี้เกียจกด มันเยอะจริงครับ โอ้ยกระดิ่งออกเยอะดู ตามเลทครับ ไม่ต้องกังวลครับ ออกตามเลทนั่นแหละ ไม่แย่เกินไป เราอาจจะคาดหวังให้มัน น่ะสามในหกอะไรเงี้ยครึ่งหนึ่ง แต่ออกสองชิ้นบ้างสามชิ้นบ้างก็ทนไป ไม่แย่เท่าไหร่ ลุ้นให้มันออกอันที่เราอยากได้ก็พอ แบบอันนี้ ชะชะชะ เห็นมากออกบ่อยว่ะแปดดาวอะ ไอดีนี้ไอดีมีแวว จดจดแป๊บนึงมีแวว ภาษาสมัยนี้ต้องเรียกว่าอะไรวะ มีอนาคต ฝากฝังความหวังได้แล้วมาจอนี้คืออะไร มั่วจริง ได้สามชิ้นเลยนะ ล็อกไหมขี้เกียจล็อกเหมือนกันแค่กดล็อกยังขี้เกียจเลยไอดีมันเยอะ แต่แปดดาวไม่หลุดเลยเนี่ยโอ้เสื้อเนาะเออไม่ไรเราไม่ใช้เสื้อส่วนกลางเราใช้ รองเท้าเป็นหลัก คุณกินธาตุไฟ เอาดีไหมวะ เราจะดูก่อนเรามีอะไรธาตุไฟบ้าง แต่กระดิ่งนี่โอ้โหอ๋อ เห็นบอกว่าอยากได้ห้าดาวไง ก็จะจัดห้าดาวให้เยอะๆเลย ระดับ ห้าดาวดูได้ไหมนะไม่ได้ สามสี่หกหกอัน เจ็ดแปดเก้า เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม ไม่ไม่บ่นก็ได้ บ่นดิ บ่นตอนบวกเลย เหนื่อย อ่าขายของ ขออนุญาตไปดูโอ้โอ้โอ้ไปไหนอ๋อยังไม่หายอีก ผมทำ บาปเออทำผิดอะไรไว้หรือเปล่าวะ ข้อความมันขึ้นตลอดเลย เปลี่ยน ไอ ดี แล้วมันขึ้นใช่ไหมหนึ่งครั้งต่อครั้งใช่ไหม ถ้าเราไม่เปลี่ยน ไอ ดี ก็ไม่ขึ้นใช่ไหม คนกินอ๋ออันนี้พยายามลุ้นอยู่แต่ไม่ออก ธาตุไฟอ่ะ มีคนกินใช่ไหม อ่าคุณกินไม่มีแล้วไปดูดิหน้าเปิดป่ะ ตั๋วเหลือเยอะไหม มีแววว่าจะหมดเออไม่หมดว่ะ อ่ะร้อยตั๋วครับแถมไป ใจดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเอาไปเปิดไอ้นี่ดิ ถ้าไม่เปิด ไอ ดี ใหม่นะผมไม่มาเสี่ยงแล้ว ไอ ดี หลักผมก็แทบตายไปแล้วแม่งออกยากเหลือเกิน เห็นเปอร์เซ็นต์สูงนะ แม่งไม่ออก ปวดหัวจี๊ดเลย ถ้าคุณกินออกออกออกไวก็เดี๋ยวซะหน่อย ยังไงก็ ไอ ดี ท้ายๆอยู่อยู่แล้วล่ะโอ้โหเฮ้ยเออ เออบี้ก็พอนี่ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ตัวละ คุณกินผมไปจุดประจำแล้วกันนะ สูตรเดียวกันครับ ถ้าออกตัวดีๆก็จะออก แต่อันนี้ไม่น่าใช่ตัวเดียวดี โปรตุจีส หมุนเร็วอะ กะไม่ให้สุ่มเลย เฮ้ย มันจะหมุนเร็วทุกอันเลยอะ แหมที่กดแย่งกล่องบาทเดียวไม่เห็นไวอย่างนี้เลย เดี๋ยวค่อยเล่า นอกจุดก็เอา นานเหลือเกิน มาอีกตัวไหม เคยโดนอยู่นะ สาม สาม สามตัวสิบติดนะ เคยโดนนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เคย คือต้องหยุดอะ เจสสิก้า โอเคครับ ถือว่าเป็นตัวตัวใหม่ครับ มันมีวิ่งไวใน โอ้ หมดรอบแล้ว เป็นตัวใหม่ ตัวกำลังมาใหม่ ผมว่ามันก็นั่นแหละ อาจจะอยู่ในเซตเดียวกันกับตัวใหม่ๆกว่าอะไรเงี้ย แต่อย่างเงี้ย ตัวเก่าๆเงี้ย ก็น่าจะอยู่ในเซตเดียวกับตัวเก่า ฉะนั้นก็ชะลอได้ก็ชะลอ แชมเปญก็ตัวเก่าครับ เอามา โอ้ เก่า อาจต้องรอเวลานิดนึง คือ ไอ ดี พวกนี้ถ้าไม่เปิดได้ตัวดีๆก็คือ หลุดละ เพราะอันนี้ก็ถือว่ามันแบบเป็นสาม ไอ ดี ไทยละ โอ้โห แต่อันนี้มันหลุดมาเพราะมันมีของดีแล้วมันประมาณว่า ตัดใจไปแล้วล่ะ เปิดทิ้งท้ายอย่างเงี้ย แล้วมันออก เอ้ย เดือนหน้ามันมีแสงมืดนี่วะ อ่ะ ไม่เป็นไรเราจะเอาคุณกิน ลืม <laughs> อ่ะ อีกสี่รอบ โอ้โห รีบไม่ได้แล้วว่ะ ถูกตู้ว่ะ ปวดหัวเลย โอ้โห แต่คุณกินผมออกทุก ไอ ดี นะที่อยากได้ ที่ทุ่มเปิดอะ อย่าง ไอ ดี นี้ก็น่าจะทุ่มได้ป่าวะ น่าจะตัดใจได้ <laughs> เป็น ไอ ดี ตัดใจ ก่อนที่จะเสียหายไปมากกว่านี้ คือบาง ไอ ดี ก็นั่นแหละ ตั๋วไปสองร้อยแล้วไม่ออกก็ต้องบี้ บี้รอบเดียวไม่ออกก็สองรอบ โอ้โห เก่ากึกเลย รอจุดแล้วกันครับ ไม่ไหวแล้ว ยับเยินเหลือเกิน ไม่ไปจุดด้วย โห วนอยู่แต่หมุนล่างอย่างเดียวเลย โอเค ใกล้สุดแล้ว ห้าสิบห้าเปอร์ ว้าย ใกล้สุดก็เก่าอยู่ดี ลงแต่ข้างล่างเลยว่ะ ลืมไปที่จะเปิด Ranger ต้อง หน้าจอต้องเป็น Ranger ตัวที่เราอยากได้ด้วยตอนโหลดเข้าเกม ใครโชว์ไม่รู้แต่ผมทำตามแล้วมัน work <laughs> มันได้ได้บ่อยๆ อันนี้เราไม่ได้เลือกไป อ่ะ อีก อีก อ่ะ ดอกสุดท้ายครับ จุดที่ดีที่สุด ไม่ได้ ไม่ไปถึงเลย ไม่หมุนเลย วนอยู่แต่ข้างล่าง เอาก็เอาวะ อ่ะ ถือว่าตัวใหม่ พอ ลงไปนอกรอบแล้วกัน ถ้าไม่ลืม ตัวมีอนาคตมีแววจะไม่มีแววอะ <laughs> โอเคป่ะ เอาซะ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ไม่ใช่จุดนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห อยู่แต่ข้างล่างว่ะ อ๋อ มาแล้ว โอ้โห ไม่ใช่อยู่ดี เอาอีกทีอ่ะ โอ้โห อาชา หัวร้อนแล้วบอกตรงๆ <laughs> กดขำแล้วไม่ขำอีกแล้ว โอ้แม่ง เพลีย อืม จุดล่างอีกแล้ว วนแต่จุดล่างให้อ่ะ อืม จุดล่างอย่างเดียวเลย จะให้เรา อื้อหือ ไม่ใช่จริงๆด้วย อ่ะ ล่างอีกทีดิ โอ้โห จุดล่างอีกแล้วครับ ฟาร์ม ไอ ดี หลักเหรอ ไม่ขึ้นเลยครับ โอ้โห เมื่อกี้หมุนเกิน เอ้า ไม่เป็นไร ข้างล่างล้วนเลย เอ้า เอาไปดิ ก็ไม่ใช่จริงๆแหละ เหมือนมันล็อกเป้าเลยว่ะ ไม่ให้ลุ้นเลยอะ ปกติมันก็จะเด้งไปจุดอื่นบ้างไง เห็นประมาณว่า <laughs> ไม่ต้องออกจุดอื่นแล้ว มึงเอาไป หรือตาระเบิดวะ โอเค โหลดนานนิดนึง ไม่ใช่อยู่ดี โอ้ อือหือ โอเคครับ นอกจุดเดิมนะ โอ้โห มันเก่าทั้งนั้นเลยว่ะ อ่ะ ดื้ออีกสองดอกพอละ ทำอย่างอื่นดีกว่า เสียเวลาเหลือเกิน แต่มันก็ออกจากจุดเดิมจริงๆนะ แทบไม่ขยับเลยอะ เอามาละ โอ้ มาจริง แปดดาว สูงกว่าเดิมนิดหน่อย อ่ะ คุณกินอีกทีนึง <laughs> เอาอีกที ด่วนด่วนด่วน โอเค หมดแล้ว <laughs> ออกจริงว่ะคุณกินเนี่ย ที่รักเหลือเกิน โอเคครับ ได้คุณกินมาใส่เกียร์ครับ คุณกินมาใส่เกียร์ ก็ดีใจได้นิดนึง คุณกินแล้วว่า ไม่ได้อยากได้นะหรอก ว่าถ้านายอยาก อัพคลาสตัวเองขึ้นมาเป็น ไอ ดี ต้นๆ ก็ต้อง ก็ต้องออกนะ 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 โอ้โห วนที่เดิมเดียวเดียว <laughs> จริงว่ะ แม่งไม่ให้จริง โอเค หลุดจุดเดิมก็เอาแล้ว จะได้ไปทำอย่างอื่น แม่งเก่าทุกตัวเลยมั้งเนี่ย เออ เจมส์ ทหารเสือดูใหม่หน่อย ผมว่ามันล็อกว่ะ เพราะเท่าที่มันหมุนอะ ผมเล็งแล้วมันออกจุดเดิม ปกติไม่ออกจุดเดิมเว้ย มันจะไปจุดอื่นบ้าง อันนี้จุดเดิมวนอยู่ใกล้เดิมไม่ไปไหนเลย เออเออ เกิดกระเด็นแล้วกระเด็นกลับจุดเดิมแล้ว เนี่ยจุดเดิมจุดเดิมล้วนๆเลย ใครไม่รู้ก็ไปสโลว์ดูเอาครับ มีอย่างเดียวเลยที่มันเปลี่ยนแปลง เห็นไหม ไม่ให้เลยว่ะ เอ้าแปลกเลย โอ้โอ้โห โอ้โหมันล็อกจริงๆว่ะ พอละสี่ตัว กด ไม่ต้องคิดแล้ว ขนาดนี้แล้ว แม่งก็ทั้งวันน่ะ เอาอีกครั้งอ่ะ โอเคครับ ก็ก็ไปลองกันได้ครับอ้าวเฮ้ยจุดดี กดทันไหมวะเนี่ย ก็ว่าจุดดีมันก็จะออกตัวแปลกๆขึ้นมาหน่อย ไม่ใช่เก่ากึกเกียทั้งหมด อ่ะบี้ที่เหลือก็ไปสุ่มอย่างอื่นดีกว่า สรุปก็ค่อนข้างค่อนข้างแย่ อ่ะสุ่มทิ้งท้ายอ่ะ ไปปั้นคุณกิน ของน่าจะมีอยู่แล้วล่ะ เรียกว่ามีไม่อั้นดีกว่าของอ่ะ มันไม่ค่อยได้ปั้นครับ ถึงปั้นไปมันก็ตันไง อันนั้นมีของขึ้นเก้าดาว โอ้โห ออกดีเลย เซฟหน้าจอได้ไหมวะ เซฟไงวะลืมละ ดูสาม เวน รูดกลับ โอ้โหโคตรแย่ อ่ากดค้าง อ่าครับ อ่าพา มือใหม่ครับ ไม่ค่อยได้เล่นเครื่องนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ค่อยได้ใช้โหมดพวกนี้ โหเจ็ดดาว ก็มีปัญหานะ ย่อยได้แร่เยอะอยู่ โอเคครับ ก็จบที่เท่านี้ ดูเกียร์ไปยังวะ ดูแล้วแล้วนะ ถ้ามันเปิดเกียร์ก่อน โอเค ดูเลย Ranger ก็ทะลุประหลอด ก็ไม่เยอะนี่ เหมือนว่าช่วงก่อนเล่นก็จะเคลียร์ไปหน่อยละ เซรีน่า ตัวบัฟวิ่งไวใหม่ๆก็เอามาใช้ได้ได้เลยทั้งหมดนะ คุณกินนะ โอ้โหหลังจากคุณกินก็เปิดอีกชุดใหญ่เลยดีกว่า ขึ้นข้างบนไปเลย เพื่อนเรียกไปใช้ก็เรื่องก็เรื่องของเพื่อน สวยไป โอ้ตัวชนเพียบเลยนี่วะ โอเคครับบายบายไปรอ ไอ ดี หลักๆเลยทีนี้ ไอ ดี ไกลๆเปิดครบแล้ว